สวัสดีครับผม KOZ Street Futsal นะผมนะครับมาพบกันนะครับ100 technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill EP ที่ 5 ครับผม technique ที่จะมานำเสนอวันนี้มีชื่อว่า technique พื้นฐานนะผมนะครับ technique นี้เป็น technique ที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับนัก street football นะผมที่ขาดไม่ได้นะผมนะครับ เพราะว่า technique นี้ จะเอาไว้ต่อ move ทุก move เลยนะผมเวลาเล่นอยู่ที่นะผมนะเพราะฉะนั้น ผมเลยตั้งชื่อว่า technique พื้นฐานนะครับชื่อจริงนะครับสากลอาจจะชื่อว่า one footed clapping หรือ one leg นะครับผมนะครับแต่พอดีว่านะครับเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับในสื่อการสอนของผมนะครับผมก็จะตั้งชื่อว่า technique พื้นฐานนะครับผมนะครับเวลาบอกใครก็เราก็จะจำได้บางทีชื่อศัพท์ของ ภาษาต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับเราไม่ค่อยได้ศึกษามันก็จะจำยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะตั้งให้มันเป็นภาษาไทยตามที่เราเข้าใจนะครับผมนะครับยังไงมาดูครับลักษณะ technique พื้นฐานเป็นยังไงนะครับผมนะลักษณะก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมนะครับ technique พื้นฐานเห็นไหมครับ นี่คนถนัดซ้ายครับนี่ขวาครับผมนะครับ ก่อนจะเริ่มเรียนนะครับผมนะครับฝากด้วยนะครับผมนะครับกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนคลิปตัวต่อๆไปนะครับผมนะครับกดติดตามนะครับผมนะครับกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปสำคัญสำคัญนะครับผม ครับทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับผมเราจะมาพบกันนะครับกับคลิปสอนนะครับผมนะครับส่วนวันอื่นๆก็อาจจะเป็นคลิปเล่นหรือคลิปทั่วไปนะครับผม ครับตัวนี้เห็นไหมครับผมนะ เป็น technique ที่สำคัญนะครับไม่ว่าดูนะครับไม่ว่าเราจะต่อด้วย move ไหนมันจะเป็นศูนย์กลางในการต่อ move ต่างๆนะผมดูนะผมนะ technique พื้นฐานนะครับปุ๊บที่บอลเท้านะครับก็คือกลับนะครับก็คือกลับพื้นฐานนะผมอะการขาเดียวนะครับพอกระโดดบล็อกก็พื้นฐานนะจะดึงมา stick นะครับจะปล่อยเมาส์ tap นะครับจะคืนกลับบล็อกก็หมุนตัวพอกลับมาก็เล่นพื้นฐานต่อเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมนะ technique นี้ มันจะเป็นจุดศูนย์กลางแต่ถามว่า เวลาเราจะเล่นโชว์เนี่ยเราไม่ใช้ technique พื้นฐานได้ไหม ได้ครับผมนะคุณไปเล่น technique อื่นนะครับ1 2 3ปล่อยขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปาก L shape หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ไม่เป็นพื้นฐานมันก็ได้แต่โดยรวมแล้วนะครับ technique ที่เล่นอยู่ที่ได้เร็วก็คือ technique พื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับการไว้เล่นโชว์อยู่กับที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงขาดไม่ได้ตัวนี้นะครับผมยังไงต้องฝากรับยาเก่ง street football นะผมนะตัวนี้ต้องตั้งใจฝึกนะผมนะทำให้คล่องพอคล่องแล้วจะไปต่อตัวอื่น technique อื่นๆนะต่อยอดได้ง่ายนะผมนะ จริงๆแล้วในคลิปนี้มีสอนใน YouTube ครั้งที่แล้วนะอาจจะยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะตัวพื้นฐานเนี่ยทำไว้2คลิปแล้วนะครับผมนะไปดูได้นะครับผมนะ playlist นะครับที่ playlist นะครับไปดูก็สอน street football ฟุตซอลนะครับผมนะครับ ก็ไปดูว่าที่ผมว่า2 technique พื้นฐานสำคัญนะครับครั้งที่แล้วเราฝึกตัว turn ใช่ไหมครับ EP ที่2นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีตัวบล็อกที่ผมแถมให้ครับซึ่งเป็นตัวพื้นฐานอีกตัวนึงที่ผมเคยบอกนะครับลักษณะการบล็อกเห็นไหมครับการบล็อกนะครับผมนะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับผมนะมันจะแน่นอนกว่าตัวพื้นฐานในการนำไปใช้แต่ ความเร็วจะสู้พื้นฐานไม่ได้พื้นฐานพอบล็อกเสร็จนะครับจะคืนนะครับจะเร็วกว่านะครับผมนะเพราะฉะนั้นการเล่นอยู่กับที่เนี่ยนะครับการ turn นะครับอยู่กับที่นะครับเห็นไหมที่การบล็อกเนี่ยคือ turn ใช่ไหมครับมันจะช้าไปนิดนึงแต่ถ้าคุณเล่นพื้นฐานนะครับมันจะได้เร็วมากกว่านะครับ มันจะเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้น เราถึงได้เลือกตัวนี้เอามาไว้เล่นอยู่กับที่นะครับจริงๆจะใช้ตัวไหนก็ไม่ผิดหรือจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมนะครับที่ตัว คืนกลับทั้งคู่เลยครับผมนะครับแต่ตัวนี้จะเร็วสุดนะครับผมนะครับแต่จะไม่แนะนำยังไม่แนะนำให้ฝึกนะเอาไว้ทีหลังนะเพราะตัวเนี้ยมัน เป็น step คืนอย่างเดียวโอกาสหลุดมันเยอะนะครับแต่ถ้าคุณเห็นไหมตัวแรกอย่างที่ผมเคยบอกใน EP ที่น่าจะเป็น EP ที่2นะครับใช่ไหมครับที่บอกว่าตัวพื้นฐานเนี่ยจริงๆแล้วสำหรับผมมันมีอยู่3ตัวนะครับมีบล็อกคู่นะครับผมนะบล็อกคู่นะครับ1นะครับแน่นอนสุดกลางๆก็บล็อกและคืนเร็วนะครับนะตัวที่2นะครับตัวที่3ก็เร็วสุดนะครับแต่โอกาสพลาดมันเยอะเพราะอะไรเพราะคือถ้าคุณคืนไม่ตรงเนี่ยมันหายครับคุณก็จับไม่โดนนะครับมันก็จะยากนะครับเวลาคืน จับพืชใหญ่มากไม่ว่าขวาซ้ายครับมันก็จะยากเพราะฉะนั้น ตัวที่ นะครับใช้ได้โอเคอยู่กลางๆก็คือตัวนี้นะครับผมนะบล็อกเท้าถนัดบล็อกปล่อยมาคือกลับด้วยเท้าไม่ถนัดกลับมาเล่นด้วยเท้าถนัดนะครับมีคุณถนัดซ้ายเท้าขวาเท้าถนัดขวาบล็อกกระโดดปล่อยไปปึ๊บคือกลับด้วยเท้าไม่ถนัดจับด้วยเท้าถนัดมาเล่นนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความไวมากกว่าตัวบล็อกคู่นะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับการนะครับเล่นอยู่กับที่เอาไว้ต่อมุกอื่นๆนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีฝึกกัน นะครับผมตั้งใจกันนิดนึงนะครับผมนะ technique นี้สำคัญนะครับผมนะ โอเคนะครับจับขาดูนะครับ technique นี้นะครับผม ทำเหมือนบล็อกเลยนะครับวางขาตรงนี้ให้เฉียงเป็น45องศานะครับผมนะ เราขีดเดี๋ยว หาเส้นอีกนิดนึงเดี๋ยวเส้นกลางไปละนะครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมเราวางขานี้เลยนะครับการ step การทำ technique พื้นฐานเนี่ยนะครับผม มันมีอยู่สองแบบมีเดินทำกับกระโดดทำแรกๆใครยังไม่ชำนาญหรือกระโดดทำยังยากให้ฝึกเดินทำไปก่อนนะครับผมเพื่อความง่ายนะครับผมนะครับการเดินทำที่ดีนะครับผมดูครับตามเส้นบอลห้ามเกินเหมือนเดิมนะครับเพราะเราต้องดึงไปบล็อกข้างหลังนะครับผมนะถ้าเราจับเกินได้ไหมได้แต่มันเสียเวลาดึงไปบล็อกไปถึงต้นนะครับมันก็จะช้านะครับเพราะการเดินอยู่ด้านหน้าให้เกินเส้นเนี่ยจะเป็นวิธีกระโดดทำนะผมนะ เราหันมาเลยนะครับห้ามเกินเส้นเหยียบยังไงก็ได้ให้สบายที่สุดระยะขาไม่ใกล้ไปถ้าใกล้ไปแคบไปนะผมก็ติดนะครับปล่อยมันติดนะครับกว้างไปก็ไม่ดีนะผมนะดึงมาก็ลำบากเราจับยังไง ให้โอเคทำขาสำหรับผมทำให้มันตึงเอาไว้นะผมนะ เวลาเราเหยียบเนี่ยเราลองดูตัวเราเองนะผมว่าเราเหยียบแบบไหนเราสบายที่สุดเหยียบบอลให้แน่นที่สุดนะครับฝั่งเท้าหนักนะครับขวาเหยียบให้แน่นที่สุดดึงไปปล่อยบอลไปปล่อยบอลไปก่อนนะครับไม่ใช่ปล่อยบอลรอบอลถึงต้นแล้วก็บล็อกนะครับผมนะครับดูด้านหลังนะครับผม นะครับ สมมติอยู่อย่างนี้นะครับลากบอลมานะครับไม่บล็อกไม่เอาอย่างนี้นะครับมันปล่อยยากครับดึงมาให้เป็นตัววีนะครับตามที่ขาเราจับอยู่แล้วครับปล่อยบอลมาพอถึงต้นยกขารอให้สูงบล็อกลงไปให้แน่นก่อนนะครับ แล้ววิธีจับมันมีอยู่สองแบบคุณชำนาญแล้วคุณจะจับด้วยด้านข้างนี้แล้วปล่อยไปก็ได้ผมแต่อย่างนี้มันจะควบคุมหนักได้ ความแน่นอนองศาทิศทางสู้บล็อกไม่ได้นะพอเราบล็อกนะครับบล็อกเต็มขึ้นไปขึ้นปล่อยไปซ้ายนะครับผม ฝั่งซ้ายเนี่ยแหละครับผมนะครับคนถนัดขวาฝั่งซ้ายนะครับจับให้เป็นตัววีเข้าไว้นะครับผมนะครับจับไปไปอย่าจับเต็มนะครับผมเพราะเราต้องใช้ step คืนเพราะว่าถ้าเราจับใกล้ๆอย่างเงี้ยเหมือนเท้าขวาเนี่ยพอเราคืนมาเร็วนะครับมันจะยกขวาไม่ทันนะครับเอาเท้าซ้ายลงแต่ถ้าเราจับไปปลายไว้ก่อนแรกๆมัน จับให้มันกว้างๆไว้นะครับผมกว้างๆไว้ก่อนนะครับเราก็ค่อยคืนนะครับแต่ถ้าเราจับทำนานแล้วเราจับใกล้ๆอย่างนี้ได้แต่ขอให้จับครึ่งลูกพอนะครับผมเพื่อความง่ายนะครับนะ ดู technique การปล่อยนะครับผมนะทิปอยู่ที่ตรงนี้นะบางคนฝึกหลายๆคนจะปล่อยด้านหน้าพอปล่อยด้านหน้าหน้าลงก่อนนะครับเห็นไหมพอหน้าลงบอล แซงไปแล้วเท้าขวาไม่ยกเลยจับยากแล้วนะครับพลิกอยู่แค่นี้แต่ถ้าคุณจับลากบอลมาเอาพวกลงก่อนสไลด์เหมือนลานบินนะครับแล้วลากหนีแล้วก็หลบมาครับนะปล่อยให้เป็นตัววีจะชนหลบมาด้านหน้ายกมาแตะนะไม่เหมือนตอนที่เราแรกเราบล็อกใช่ไหมครับถ้าเราบล็อกเนี่ยบางทีมันจะฝืนอย่างนี้ถ้าเรายกขึ้นมาจากด้านข้างข้างนิ้วโป้งแต่ที่เราบล็อกตรงกลางนะครับจับขึ้นมานี้ดันขึ้นมาจับ นะครับ ดูใหม่นะครับผมนะสโลปนะครับลากบอลมาเป็นตัววีจะชนต้นแล้วก็หลบมาพวกลงพื้นก่อนนะครับผมลากลงมาพื้นมาเลยลากกลางเลยหลบแค่นี้นะครับยกมาแตะดันขึ้นมานี่จึงจับเหมือนเดิมนะครับแค่นี้เองนะครับบล็อกปล่อยนะครับเหยียบขึ้นลูกนะครับ เอาต้นลงพื้นก่อนต้นลงหลบ แตะจับ นะครับผมมาดูด้านหน้าบ้างนะครับผม นะครับบล็อกนะครับบล็อกปล่อยไปนะครับคืนนะเอาต้นลงพื้นก่อนคืนหลบปึ๊บดันขึ้นมาจับนะครับเท้ามาตรงเหมือนเดิมทีแรกเราหันอย่างนี้ให้ง่ายๆครับพอเราจับเราดันขึ้นมาพร้อมกันก็ดันขึ้นมาจับเหมือนเดิมนะครับก็ง่ายแล้วนะครับบล็อกปล่อยคืน ดันขึ้นมาจับ โอเคนะครับอันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงต้องละเอียดนิดนึงเพราะเป็น technique ที่สำคัญที่สุดมากๆนะครับในการฝึก Street Football มาดูวิธีนะครับพอเราได้เดินทางแล้วนะครับผมนะครับฝึกกระโดดทำนะครับการกระโดดเนี่ยถ้าคุณชำนาญเลยนะผมก็จะมีกระโดดบล็อกกระโดดปล่อยกระโดดคืนกระโดดสับขาขึ้นมาเลยนะครับผมนะกระโดดบล็อกกระโดดปล่อยกระโดดคืนสับขาขึ้นมาเลยนะครับผมคุณชำนาญก็จะเป็นอย่างนี้นะผมนะครับ แต่ถ้า เรายังไม่ชำนาญเนี่ยเอา basic การกระโดดบล็อก เริ่มจากสอง step ก่อนนะครับผมกระโดด2 step ก่อนนะครับผมดูนะครับผมเวลาจับจะต่างกันนะครับผมเวลาเดินทำเห็นไหมครับการเดินทำมันคือการดึงไปด้านหลังพอเราเหยียดเต็มเราดึงไปตรงนี้ถูกไหมครับนะครับแล้วเราปล่อยได้นะครับแต่การกระโดดทำเนี่ย ถ้าเราจับอย่างนี้นะครับ มันจะกระโดดยากเพราะเราต้องเป็นตัววีนะเพราะนั้นปรับเท้าซ้ายนิดนึงปรับให้เฉียงนิดนึงนะครับผมนะครับให้ครึ่งของวีนะครับผมนี่อันนี้เราจับเป็นตัววีมาเราไม่ต้องถึงกับเป็นตัววีนะครับเอาแค่เท่าไหร่อ่ะ15 องศาประมาณนั้นก็พอนะผมนะเฉียงนิดเดียวพอ เพื่อให้เราไม่หันตรงนะเพราะเราต้องกระโดดมานะให้เราหันเฉียงนิดเดียวพอนะครับเพื่อเราจับเหยียบง่ายๆพอมา การกระโดดบล็อกมี2วิธีนะครับดูนะครับหนึ่ง มุดบอลอยู่ตรงจุดตรงเส้นนะครับผมนะครับดึงบอลไปตรงไปบล็อกนี้เราก็เพราะเราต้องกระโดดให้เท่าส้นกระโดดมาหน้าบอลนะครับผมนะดูนะครับดึงบอลไปตรงๆนะครับดึงบอลไปตรงกระโดดบล็อกเห็นไหมครับก็เท่าส้นแล้วนะครับ เดินปล่อยไปก่อนนะครับ พอคืนกลับเดินคืนมาก่อนนะครับนี่ทีนี้ที่ผมบอกว่าเริ่ม basic แรกๆก็กระโดด2ทีตอนคืนนะครับพอคืนก็คือเฉียงขึ้นมาปล่อยบอลเหมือนที่เราเดินจับเนี้ยนะครับปล่อยบอลแล้วจับใหม่แต่เราใช้วิธีกระโดดถอยหลังนิดนึงนะครับกระโดดถอยหลังไปนิดนึงอย่างนี้ก่อนแล้วก็ปล่อยบอลขึ้นมานะครับปล่อยบอลแล้วจับนะครับเห็นไหมครับกระโดดบล็อก เดินปล่อยไปก่อนนะครับเดินคืนแต่ได้กระโดดสับขาเฉียงปุ๊บเห็นไหมครับพอเรามาเราสับขามาด้านหน้าบอลนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับนี่คือวิธีแรกวิธีที่สองเขาเรียกว่าคนละครึ่งทางนะครับคนละครึ่งทางคืออะไรเห็นไหมครับตอนเราเดินทำเราจึงดึงมาเป็นตัววีเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันเวลาเรากระโดดเนี่ยเราก็ไม่ดึงไปตรงเหมือนรูปแบบแรกดึงมาให้เป็นตัววีมาบล็อกตรงเส้นนี้เลยนะครับเราก็กระโดดมาตรงนี้ก็เรียกว่ากระโดดมาคนละครึ่งทางครับผมดูนะดึงมาบล็อกเห็นไหมครับก็เท่าต้นแล้วนะคนละครึ่งทางนะครับเดินปล่อย พอคืนส่งขึ้นมาเหมือนเดิมปึ๊บกระโดดบล็อกคนละครึ่งทางปึ๊บเห็นไหมครับทำยังไงก็ได้ให้มันเท่าให้มันอยู่กระโดดอย่างนี้ไม่เอานะเพราะผมที่ผมบอกเหมือนเดินทำอ่ะบอลต้องอยู่ด้านหลังลำตัวเราเพื่อบังบอลด้วยนะครับแล้วก็ให้เป็นศูนย์กลางนะครับผมพอปล่อย โอเคนะครับผมทีนี้เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะครับผม วิธีแรกนะครับกระโดดหน้าบอล ดึงไปด้านหน้าบอลโดดไปหน้าบอลบล็อกเห็นไหมครับปล่อยปึ๊บคืนกลับปึ๊บโดดขาเฉียงนะกระโดดบล็อกหน้าบอลนะครับอันนี้ เมื่อกี้โทษทีนะครับอันนี้ที่แบบคนครึ่งทางเมื่อกี้บอลอยู่นี้นะเราก็โดดไปหน้าบอลนะครับบล็อกอย่างนี้เห็นไหมครับหน้าบอลแต่วิธีคนครึ่งทางนะครับ ดึงมาตัววีกระโดดบล็อกปึ๊บครับปล่อย โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วน รูปแบบต่อมานะครับผมพอเราได้กระโดดวิธี2วิธีแล้วเราจะเป็น3เป็น4เลยนะครับดูนะถ้าเป็นแบบ3ก็อย่างนี้เลยนะครับผมนะครับกระโดดบล็อก1นะกระโดดปล่อยแล้วก็โดดขึ้นไปนิดนึงก่อนแล้วก็โดดปล่อยปุ๊บรอบอลแล้วก็จับเป็นกระโดด2นะครับผมนะเดินคืนมา3กระโดดสับขาเดินคืนเป็นธรรมดากระโดดเป็น3จังหวะ ทีนี้พอเราได้3จังหวะดูใหม่นะครับ1 2กระโดดคืนมาธรรมดาเดินทำ3คืนนะครับทีนี้พอเราได้3แล้วฝึกขั้นปกติเลยนะผมนะให้สมบูรณ์เลยก็คือกระโดดทั้งหมดเลยนะครับทั้ง4จังหวะเลยนะครับผมนะกระโดดบล็อก1กระโดดปล่อยปึ๊บกระโดดคืนปึ๊บกระโดดจับปึ๊บเห็นไหมครับเป็น4เลยครับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นะครับพอเรารู้แล้วนะครับปกติไม่ได้ต่อดันขึ้นมาก็ดันขึ้นมาอย่างนี้เลยครับก็ให้ต่อเนื่องอย่างนี้เลยนะครับผมนะครับ พอเรารู้แล้วนะครับผม นะครับนี่นะครับผมนะ technique พื้นฐานนะครับผมนะครับ เป็น technique ที่สำคัญที่สุดฝึกให้คล่องก่อนนะครับผมนะถ้าคุณคล่องแล้วนะครับ บางคนนะผมนะครับปิดตากาวนะครับฝึก3วัน7วันเนี่ยบางทีก็สามารถปิดตากาวได้แล้วนะครับผมนะครับผม นะครับพอรู้แล้วคือถ้าจังหวะมันอยู่ที่เดิมนะครับผมนะครับมันก็จะปิดตาได้นะครับผม นะครับก็ลองดูนะครับการที่เราปิดตาเนี่ยชีวิตจริงเราอาจจะไม่ได้มาปิดตาหรอกแต่ให้เรารู้ว่าโอเคถ้าคุณวางปล่อยตำแหน่งเนี่ยได้เป็นตัว V เหมือนที่เราน้ำหนักได้จังหวะเราได้ใช่ไหมครับแล้วก็จะกระโดดปล่อยได้นะครับพอคืนปุ๊บ นะครับ ยังไงนะครับผมนะ ลองเอาไปฝึกดู นะครับเพราะว่า technique นี้ที่ผมบอกนะครับผมว่าคุณจะต่อมุกอะไรก็ได้นะผมแตะลองบล็อกลองปุ๊บปุ๊บหมุนมาพื้นฐานฝั่งนี้จะดึงติ๊ก ดึงเมาส์แท็กปุ๊บปุ๊บพอคือกลับก็ต้องพื้นฐาน control ด้านหน้า1 2 3พื้นฐานดึงมาหยุดเห็นไหมครับคือกลับมาปุ๊บปุ๊บแตะออกพื้นฐานเห็นไหมครับ ทุกอย่างเวลาเล่นโชว์อยู่กับที่นะครับเราใช้ตัวพื้นฐานเนี่ย เป็นศูนย์รวมของ ground move นะครับ โอเค ยังไงก็ ฝากด้วยนะผมครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ใน100 technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill EP 6 ครับสวัสดีครับ